นำระบบสมาร์ทฟาร์มมาใช้ในสวนเกษตรของเราเองช่วยเราได้เยอะเรื่องผลผลิตเรื่องการดูแลอะไรต่างๆครับไปไหนมาไหนก็สบายใจ ช่วงก่อนนั้นคือไปไหนมาไหนแล้วกลับมาเปิดปิดน้ำเองเราต้องอยู่บ้านทีถ้าไม่ได้อยู่ก็ความเสียหายก็เกิดขึ้นเพราะว่ามันไม่มีคนดูแลจะมาที่นำระบบสมาร์ทฟาร์มมาใช้ในฟาร์มเราเองครับในสวนเกษตรของเราเองคือมีวัดเรื่องความชื้นเรื่องสภาพดิน มันจะดำเนินการตัดระบบให้เราดีกว่าช่วงแรกๆที่เราต้องคอยปิดเปิดและซึ่งผลผลิตก็ไม่สม่ำเสมอ ช่วยเราได้เยอะเรื่องผลผลิตเรื่องการดูแลอะไรต่างๆครับเราไม่ต้องกังวลในเรื่องของการดูแลรักษาของพืชผักต้นไม้ครับ ก็ทำให้เราไปไหนมาไหนก็สบายใจและดูแลให้เราแทนเราได้สบายครับ